ครัวหมาม้าวันนี้ขอนำเสนอเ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 มนูอะไรนะ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องอาจ้า แค่เห็นเมนูแล้ว คิดว่าง่ายใช่ไหมมึงลองดูวิธีการทำ ตอนแรกกูคิดว่าง่ายแหละหมาม้าก็บอกว่าง่าย แป๊บเดียวนิดเดียว เออ นี่ก็คือกำลังผัดหมูจ้ากับผงพะโล้อะกำลังปรุงรสเอยอะไรเอยของมาม่าตามฉบับมาม่าก็ว่าไป ซึ่งกูทำยังไงก็ไม่น่าจะกินได้ เออ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วเอาจริงๆนะ ตั้งแต่อัดคลิปการทำอาหารของมาม่า นี่คือเมนูที่นานที่สุดในความคิดเรา อืม นั่นแหละ ก็คือผัดเสร็จก็เอาไปต้มใส่เกลือปรุงรสอ่ะให้เสร็จสับจ้า หลังจากนั้นก็มาผัดเครื่องเคียง นี่คือกุนเชียง กุนเชียงที่ถูกต้องเราต้องผัดกับน้ำนะคะทุกคน อ่ะกูก็เพิ่งรู้วันนี้ละจ้า อ่ะ แล้วก็มาคั่วกุ้งฝอย เออ เป็นไงล่ะ ครึ่งของคลิปได้ยัง เออ แล้ววัตถุดิบที่ต้องผัดผัดทอดทอดนี่ก็ยังไม่เสร็จนะ อ่ะ ติดกระทะไปหนึ่งกุบเพราะมามาล้างกระทะไป แล้วก็มาผัดหมูต่อจ้า ปรุงเปิงหมูอะไรให้เสร็จสับ อ่ะ ตามนี้แหละ แล้วพริกไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยใส่ไปเยอะๆ แล้วก็เห็ดหอมด้วยจ้า เออ ผัดแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อ ต้มให้เข้ากัน เออ แล้วก็ปรุงด้วยนะอีกรอบนึงอะ แล้วนี่มามามาจัดถั่วงอกแล้วก็เส้น เส้นสดที่เราทำวันนั้นแหละแก เอ้ย เออ ได้กินแล้วจ้า อะ มาใส่ในตะกร้า เออ แล้วก็มานึ่งในเครื่องนึ่งที่เราช่วงนี้ทำบ่อยมาก อ่ะ นี่เสร็จแล้วนะทุกคน มาม่าก็จะจัดจาน หุยเหมือนเล่นขายของเลยอะแก ตอนนี้คือมาม่าสนุกสุดแหละ เออ นี่นะก็ปรุงผักชีกระเทียมเจียว ใส่กุนเชียงลงไป แล้วนี่เราจะไปตักน้ำทรงเครื่องกันนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนน้ำพะโล้เนาะ แล้วก็แบบอร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนน้ำพะโล้มากนะแกเอ้ย